The Ascension LightWorker Collective The Power of Two สองพันยี่สิบห้า ในพลังงานใหม่ของโลกจะชัดเจน ว่าโฟกัสไม่ได้เกี่ยวกับการแก้ไขอะไร หรือฟื้นฟูการจัดตำแหน่งให้กับความสัมพันธ์ที่รู้สึกออกมาจากเสียงสั่นสะเทือน ในระดับที่สูงขึ้นของสติ ทุกอย่างจะเปิดเผยและรักษาได้อย่างตรงกับที่มันถูกออกแบบมา พลังงานที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วบนโลกใบนี้ เชิญชวนให้จิตวิญญาณขึ้นไป เปลี่ยนลำดับความสำคัญของพวกเขา ไปสู่การสร้างสันติภาพภายใน การจัดตัวซัน ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความสุข ด้วยการยอมรับแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น พวกเขาเชื่อมต่อกับแง่มุมที่กตัญญู และความสามัคคีของตนเอง และทุกด้านของชีวิต การสอดคล้องกับตัวตนที่สูงขึ้น ช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ความอุดมสมบูรณ์ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การยอมจำนนมีบทบาทสำคัญ ในกระบวนการขึ้นสู่การปล่อยวาง ของการเปรียบเทียบ และการแข่งขัน ซึ่งทั้งหมดถูกสร้างขึ้นของ สามดี การปรับสภาพจิตสำนึกในส่วนรวม การปล่อยวางยังเกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่คู่ควร และทุกอย่างที่ไม่สนับสนุนการขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น มันหมายถึงการย้ายไปยังทำลายที่มีมิติที่สูงขึ้น โดยมุ่งเน้นไปที่การพึ่งพาส่วนตัว และการปล่อยตัวการพึ่งพาภายนอก ดาวเคราะห์ที่สูงขึ้นนี้ได้รับพลังงานสูงอย่างเหลือเชื่อ เหนือกว่าสิ่งที่หลายคนคุ้นเคย บุคคลและส่วนรวมกำลังก้าวหน้า ไปสู่ขั้นตอนสูงของการตระหนักและสติ รหัสแสนไร้เงื่อนไขของพระเจ้ากำลังเทความรักลงไปในดาวเคราะห์ และเข้าไปในดวงวิญญาณที่ขึ้นไปแต่ละดวงที่จับต้องได้ และรู้สึกได้โดยหลายคน นี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่บุคคลที่สูงขึ้นกำลังปรับตัว และแรงโน้มถ่วงไปสู่ระดับที่สูงขึ้นของตนเอง และส่วนรวม เชื่อมั่นในพลังงานที่แท้จริงนี้ และการตระหนักที่สูงขึ้นจะปกป้องและปกป้องคุณ มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการตระหนักรู้สูงขึ้น การขึ้นสูงขึ้น และความเป็นอยู่โดยรวม ที่ตระหนักถึงคนที่คุณสามารถไว้ใจได้บนโลกใบนี้ เมื่อคุณตั้งมาตรฐานและความตั้งใจใหม่ สำหรับวิธีที่คุณคาดหวัง ว่าจะได้รับการปฏิบัติ คุณอาจประหลาดใจ กับบุคคลที่เปิดเผยตัวตน และจากไป จากชีวิตตามธรรมชาติ เมื่อคุณพัฒนา สนามที่มีพลังของคุณจะขยาย และสั่นสะเทือน ที่ความถี่ควอนตัมที่สูงขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับจิตสำนึกสามัคคี วางใจในการนำทางของจิตวิญญาณของคุณที่สูงขึ้น จะนำคุณไปในที่ที่คุณจำเป็นต้องอยู่ตลอดเวลา ให้ทิศทางและเปิดเผยสิ่งที่จำเป็นต้องปลดปล่อย ล้าง และรักษา สิ่งมีชีวิตของคุณ ได้รับการเตรียมพร้อมเสมอ พร้อมที่จะรับแสงแหล่งที่มาที่ขยาย และขึ้นไปสู่เส้นเวลาที่มีสติสูงขึ้น สติถือครองคุณค่าอันยิ่งใหญ่ ด้วยอำนาจสูงสุด และทำหน้าที่เป็นสกุลเงินที่มีศักยภาพ ไม่ใช่แค่บนโลก แต่ข้ามอาณาจักรทุกมิติ ในพลังงานโลกใหม่ พลังการเปลี่ยนแปลงกำลังสร้างรูปร่าง ทั้งในสภาพแวดล้อมของคุณ และภายในตัวคุณ เริ่มการสร้างใหม่ที่ลึกซึ้ง การเกิดใหม่ และการฟื้นฟูเซลล์อย่างลึกซึ้ง หลายดวงวิญญาณที่มีส่วนร่วมในขั้นตอนของการขึ้นสู่การเดินทางที่เปลี่ยนแปลง มองหาการก้าวข้ามระบบความเชื่อที่จำกัด และขังภาพลวงตาของการดำรงอยู่ สองถึงสาม มิติ อาณาจักรแห่งความเท็จนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน ผ่านความปรารถนา ความกลัว คุณค่า และการรับรู้ของความสัมพันธ์ จิตวิญญาณที่สูงขึ้นมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยตัวเอง จากการสร้างเท็จ เพื่อสร้างความเป็นจริงและวัตถุที่สูงขึ้น และวัตถุประสงค์ที่สูงขึ้น เมื่อคุณพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นของสติ คุณตระหนักว่าความวิตกกังวล ความกลัว และความไม่สบายใจไม่ใช่สภาพธรรมชาติของคุณ พวกเขาเป็นโปรแกรมที่มีเงื่อนไข ในขณะที่ความสงบภายใน ความสงบ ความรัก การยอมรับตนเอง และความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันทั้งหมด เป็นสภาพธรรมชาติของคุณ วิญญาณที่สูงส่งกำลังกลับไปยัง แม่แบบเดิมของความเป็นตัวตนที่แท้จริง หลายคนกำลังขึ้นไปบนเส้นทางวิวัฒนาการ เหนือกว่าความเชื่อที่จำกัด และดำรงอยู่เท็จของเครื่องบิน สองถึงสาม ดี ในอาณาจักรที่ต่ำต้อยของสติ โดยเฉพาะการดำรงอยู่ของ สองถึงสาม มิติ อาณาจักรแห่งความเท็จที่ทนทุกข์ทรมาน ความปรารถนาเท็จ ความกลัว ค่านิยม แนวคิด และการรับรู้ที่บิดเบือน ของความสัมพันธ์ สร้างสถานะที่หลงผิด จิตวิญญาณที่สูงขึ้นทำงานหนัก และมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยตัวเองจากการสร้างเท็จเหล่านี้ ยึดถือความจริงและวัตถุประสงค์ที่สูงขึ้นมาก เมื่อเราเข้าสู่ยุคของราศีกุมอย่างเต็มที่ การรับรู้ไม่ใช่ความเป็นจริง เพราะมันเป็นเรื่อง หมายความว่า ทุกคนตีความโลกนี้แตกต่างกัน ตามประสบการณ์ที่ตัวเองเคยมี และระบบความเชื่อที่ตัวเองพัฒนา ความจริงเท่านั้นคือความเป็นจริง สิ่งอื่นๆคือความไม่รู้ การหลอกลวง การทำให้ไขว้เขว บิดเบือน การจำกัด การสอน และความลึกลับอันซับซ้อน และภาพลวงตา ที่เราเรียกว่าชีวิต โดย กาวิน นาซิเมโต เมื่อคุณพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นของสติ คุณตระหนักว่าความวิตกกังวล ความกลัว และความไม่สบายใจ ภายในไม่ใช่สภาพธรรมชาติของคุณ พวกเขาเป็นผลิตภัณฑ์ของการเขียนโปรแกรมที่มีเงื่อนไข รัฐธรรมชาติของคุณประกอบด้วยสติ สันติสุข ภายใน ความสงบ ความรัก การยอมรับตนเอง และความสามัคคี วิญญาณที่สูงส่งกำลังกลับไปยัง เทมเพลตที่แท้จริงของตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา วิญญาณที่ขึ้นไปหลายดวงกำลังดำเนินต่อไป บนเส้นทางวิวัฒนาการ มุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามโปรแกรมความเชื่อที่จำกัด ในการดำรงอยู่เท็จของอาณาจักร สองถึงสาม มิติ อาณาจักรนี้กลายเป็นโรคระบาดที่มีพลัง ความจริงก็คือ เรื่องเล่าเท็จในชีวิต ได้ก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานมากที่สุดสำหรับหลายคนบนโลกใบนี้ และสำหรับโลกใบนี้เอง ไกอา สติ ได้เลือกที่จะไม่รักษาพลังงานเก่าที่สนับสนุนกิเลสเท็จ สติที่ขับเคลื่อนอัตตาและความโลภ พลังงานโลกใหม่ของตัวเลข สากล เก้าปีนี้ นำความจริงและความสมบูรณ์มาสู่แนวหน้า การหลั่งแสงสว่างให้กับทุกสิ่ง ผู้คนและสถานการณ์ การเปิดเผยความจริงจะโดดเด่นตลอดกาล วิญญาณที่ขึ้นไปกำลังปล่อยวางความเท็จ กำลังปล่อยวางจากความเท็จ เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวด และความทรมานของพลังงานโลกเก่า พวกเขามุ่งมั่นที่จะขจัดกระบวนการความทุกข์ทรมานของมนุษย์ จากการขึ้นสู่พลังงาน ความจริงนำมาซึ่งการตระหนักรู้ที่สูงขึ้น หรือถอนความเท็จ และช่วยให้เข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันปลดปล่อยจากคำโกหก ภาพลวงตาและเงื่อนไข ความจริงมีความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ เพราะมันตัดผ่านคนเท็จ ความเชื่อ การปรับสภาพ ความปรารถนาที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตา และอื่นๆ พลังงานใหม่นี้จะแตกต่างกันอย่างมาก และเมื่อเราก้าวไปข้างหน้า เราจะตระหนักถึงการแบ่งส่วนรวมที่กว้างขึ้นรอบตัวเรา พลังงานใหม่บนโลกนี้ไม่สามารถคาดเดาได้ และการวางแผนมักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของพวกเขา เมื่อคุณอุทิศตนเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกภายในของคุณ ชีวิตของคุณเปลี่ยนจากธรรมดาและธรรมดา ไปสู่อาณาจักร อุปมา และพิเศษ แห่งการตระหนักรู้ และการดำรงอยู่อย่างมีสติ บุคคลที่ขึ้นไปทั้งหมด ตอนนี้ ถึงเวลาที่จะปลดปล่อย โหมดการอยู่รอด และค้นพบความเชื่อใหม่ ที่พบในชีวิต ในตัวคุณเอง และในพลังการเปลี่ยนแปลงของการรักตัวเอง พลังงานแห่งการรักตัวเองนี้คือกุญแจสำคัญ และสิ่งที่โลกต้องการในการปรับแต่งทุกอย่าง ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ในการบริการขึ้นสู่สวรรค์ด้วยความรักและทุ่มเท โดย Ascension LightWorker